ร้อนชาโลกออนไลน์เก้านพเก้าและพีพีปุญญ์ปรีดี คู่จิ้นสุดฮอตที่แฟนคลับต่างพากันลงเรือเชียร์อย่างล้นหลามล่าสุดควงคู่กันออกงาน และให้สัมภาษณ์กับสื่อถึงความสัมพันธ์ที่ทำเอาแฟนๆฟินจิกหมอน และลุ้นกันสุดตัวว่าจากคู่จิ้นจะกลายเป็นคู่จริงหรือไม่ เมื่อถูกถามถึงอนาคตที่อาจขยับสถานะจากคู่จิ้นเป็นคู่จริง นางเอกสาวพีพีปุญญ์ปรีดีได้ให้คำตอบที่ชวนให้คิดตามว่าต้องรอดูในอนาคต และเมื่อนักข่าวแซวต่อว่าอนาคตคือพรุ่งนี้เลยหรือเปล่าเธอก็ตอบแบบน่ารักน่ารักว่าให้เป็นเรื่องของอนาคตของวันพรุ่งนี้ แถมเมื่อมีคนถามว่าพระเอกหนุ่มเก้าเริ่มจีบแล้ว หรือยังพีพีก็ถึงกับเสียอาการยิ้มเขินพร้อมบอกว่าหนูเป็นคนไม่ค่อยรู้เรื่องอะไรอย่างนี้ทำเอาแฟนๆแห่เอ็นดูในความใส่ซื่อของเธอ ด้านพระเอกหนุ่มเก้านพเก้าก็ถูกยิงคำถามเดียวกันว่าได้เริ่มเอ่ยปากจีบนางเอกสาวแล้ว หรือยังซึ่งเก้าตอบแบบคลุมเครือชวนสงสัยว่า ยังไม่เคยครับยังไม่เคยจริงๆเก็บไว้เป็นความลับ พร้อมทิ้งท้ายให้แฟนๆไปตัดสินกันเองว่าดูออกหรือไม่ว่าเขากำลังจีบอยู่จริงหรือไม่ และเมื่อถูกแซวว่าเป็นการเปิดใจแล้ว หรือยังเขาก็ยิ้มรับพร้อมกล่าวสั้นๆ แต่ได้ใจความว่า ก็นั่นแหละครับติดตามได้คำตอบของทั้งคู่ที่ดูเหมือนจะกักๆแต่ก็แฝงไปด้วยความรู้สึกดีๆนี้ทำให้แฟนคลับต่างพากันเข้ามาแสดงความคิดเห็น และเชียร์กันอย่างคึกคักในโซเชียลมีทั้งที่บอกว่าคำตอบมันมาจากอาการและรอยยิ้มของพวกหนูหมดแล้วค่ะลูกและตัดสินได้เลยค่ะ คู่จริง1,000,000%รอเปิดตัวค่ะ งานนี้คงต้องตามติดกันต่อไปว่าความสัมพันธ์ของเก้า พีพีจะพัฒนาจากคู่จิ้นเป็นคู่จริงเหมือนอย่างที่แฟนๆลุ้นกันสุดใจ หรือไม่รับรองว่าต้องมีข่าวดีมาให้ได้กรี๊ดกันแน่นอน